สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา แนะนำวิธีการปลูกต้นจิงจูฉ่ายนะคะ เป็นการปลูกลงในกระถางเนาะก็หลังจากที่ลูกค้าได้รับต้นไม้นะคะ เวลาเราส่งเนี่ยเราจะส่งยกถุงแบบนี้เลยนะคะ ส่งใส่ลังไปให้ลูกค้าก็จะได้เป็นถุงแบบนี้นะคะ พร้อมกับต้นพันธุ์แบบนี้เลยนะคะ พอได้แล้วนะคะ ก็ ก่อนจะปลูกเนาะเราก็แกะถุงออกอย่างนี้นะคะ แบบนี้ ก็จะ ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเอาน้องเนี่ย ลงไปปลูกลงในกระถางแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเตรียมดินไว้รออยู่แล้วนะคะ ใน ในหนึ่งถุงดำแบบนี้นะคะ ก็จะมีอยู่หลายต้นนะคะ เห็นลูกค้าหลายท่านนะคะ ชอบถามมาว่าแบบในหนึ่งถุงเนี่ยมันมีมันมีกี่ต้นนะคะ ทางร้านก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งถุงมันก็มีเยอะนะคะ เนาะก็สามารถลงปลูกแบบนี้ได้เลย หรือนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ จะแยกต้นก็ได้ เพราะว่าใน ในหนึ่งถุงอ่ะมันมีหลายต้นใช่ไหมเราสามารถ แกะแยกออกมาได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ ดินที่ใช้นะคะ แนะนำเป็นเป็นดินร่วนนะคะ น้องจะโตได้ดีนะคะ เนี่ยอันนี้รากเขากอดกันมาแน่นเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทำขายเนี่ย เราจะต้องทำให้มันดูเป็นพุ่มหรือเป็นกระจุกนะคะ ก็เพื่อความสวยงามเนาะ นะคะ นี่ ก็สามารถแยกต้นออกมาแบบนี้ แล้วก็ลงปลูกแบบนี้ ได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถแยกต้นอย่างเงี้ย แล้วก็ จิ้มลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีรากมีอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมอันนี้มันแบบกอดกันแน่นมาก อ่า อ่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยลูกค้าก็สามารถแยกออกนะคะ เห็นไหมมีราก แล้วก็จิ้มลงไปได้เลยนะคะ แล้วแต่ว่าจะ ดีไซน์ออกมาแบบไหนนะคะ แล้วก็นี่ก็จะจิ้มลงไปเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางร้านจะชอบทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อความ รวดเร็วนะคะ มันก็จะดูเป็นพุ่มเป็นกระจุกแบบนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาน้องประมาณนี้นะคะ ถ้าดินน้อยไปก็เติมดินให้เขาหน่อยนะ แนะนำควรปลูกใน ในที่ที่เป็นแดดรำไรนะคะ ใบจะได้ไม่เหี่ยวเนาะ น้องชอบแบบ ชื้นๆแดดรำไรนะคะ รดน้ำก็ ถ้าใครไม่มีเวลาก็สามารถรดได้วันละครั้งก็ได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ปลูกแบบ กลางแจ้งหรือว่าแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าเขาจะเฉาหรือว่าจะเหี่ยวง่ายนะคะ แต่ว่าน้องเขาตายยากมากนะคะ ลองมาหลายแบบแล้ว <laughs> ตายยากมากแต่ว่าที่ให้ต้นงามที่สุดเนี่ยก็คือใช้เป็น ปลูกในแดดรำไรนะคะ หรือว่าในที่ร่มเนาะอ่ะก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำนะคะ การ ดูแลนะคะ หรือการให้ปุ๋ยก็ ถ้าใครจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้เนาะหรือว่าจะใช้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะคะ ใช้เป็น สิบห้า สิบห้า หรือว่า สิบหก สิบหก ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นปุ๋ยเย็นนะคะ หรือปุ๋ยเกล็ดก็คือปุ๋ยปุ๋ยซุ่งทุ่งเศรษฐีนะคะ เอ่อ ลด อาทิตย์ละครั้งนะคะ หรือสองอาทิตย์ครั้งก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ก็ ก็ดูแลรักษาง่ายค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปรดน้ำก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวขอละขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ